สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สูนเขาลูกวัวนะครับ บางท่าน สงสัยว่าวิธีการสูนเขาลูกวัวจะได้ผลไหมยังไงนะครับถ้าทำตามขั้นตอนถูกวิธี รับรองได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสูนเขาก็จะมีอะไรบ้างครับ อันหนึ่งนี่คือครีมสูนเขานะครับ ไม่แพงครับส่วนเราไม่แพง วาสลีนเอาไว้ทารอบปุ่มเขาเวลาทำนะครับ กรรไกร ใบมีดคัตเตอร์เอามาขูดนะครับขูดปุ่มเขา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ เอามาตัด เอายามาทาตรงปุ่มเขา อ่าทีนี้การจับวัวนะครับก็วัวตัวเล็กๆนี่เพิ่งคลอดเมื่อวานอายุวัวที่เหมาะที่สุดในการทำปุ่มเขาคือวันที่สองหลังการคลอด วัวก็จะยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะครับจะไม่ดิ้นมาก ไม่ วิ่งถูไม่อะไรนะครับวัวมันยังไร้เดียงสาอยู่ช่วงนี้ นะครับเราก็สามารถจัดการเองได้โดยวิธีง่ายครับเวลาจับลูกวัว เอาขาหนีบคอไว้ แล้วมีผู้ช่วยหนึ่งคนครับ ผู้ช่วยจับขาไว้ นะครับอย่าให้มันดิ้น อันดับแรกเราก็มา เล็ม เล็มขนเขารอบเขาออกนะครับตัดออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ ทั้งสองด้านครับ ให้เกลี้ยงเลย อันนี้เราตัดไว้แล้วนะครับ ให้เกลี้ยงเลย อ่ะสังเกตท่านจะสังเกตเห็นในปุ่มเขาตรงเนี้ย ครับก็จะนุ่มๆอยู่วัวเพิ่งคลอดใหม่นี่จะยังไม่แข็งมากเป็นหนังติดกะโหลกที่ยังไม่แข็งนะครับ นี่ยังไม่แข็งมากเพราะอายุน้อยนี่เพิ่งวันที่สอง นะครับสองข้าง ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เพื่อความชัวร์ ความมั่นใจว่าจะได้ผลเราก็ขูด ขูดเยื่อตรงนี้ตรงปุ่มเขาออกสักเล็กน้อยพอให้มัน อ่า ไม่ต้องถึงกับเลือดซิบเพราะปุ่มยังไม่แข็งขูด ขูดให้มันบางๆนิดนึงตรงนี้นะครับ โดยใช้ใบมีดคัตเตอร์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะครับ นี่ทาน้ำยาแล้วครับฆ่าเชื้อแล้วแล้วก็ขูด ใช้วัสลีนทารอบปุ่มเขาเอาไว้นะครับ ป้องกันน้ำยาเลอะ นะครับแต่อย่าทาให้ถูกปุ่มเขานะครับทารอบนอกนะครับ ป้องกันมันเลอะมาโดนเนื้อส่วนที่เรา ที่ไม่ได้ทำเพราะว่ายาชนิดนี้มันจะไปกัด ปุ่มเขา ทาไว้เลยครับรอบนอกนะครับ ใช้วัสลีนหรือจาระบีก็ได้นะครับทา ครับตอนนี้ทาวัสลีนรอบนะครับทารอบ ทารอบปุ่มเขาเลยนะครับ วัวตัวนี้ตัวโตมากอายุสองวันเท่ากับวัวอายุตัวโตเท่าวัวอายุหนึ่งเดือนเลย นี่คือครีมศูนย์เขาแล้วก็มาทา ทาตรงบริเวณ ปุ่มเขานะครับทาหนาๆนะครับ ทาหนาๆนะครับทาหนาๆเลยนะครับ แม่วัวผูกไว้นะครับอย่าให้มาเลียลูก ผูกไว้สักชั่วโมง ยาตัวนี้ก็จะไปกัดปุ่มเขานะครับเริ่มเริ่มมีอาการแสบแล้วครับตอนนี้ เอาสำหรับครีมศูนย์เขาของเรามีจำหน่ายนะครับแต่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าทำตามขั้นตอนที่บอกมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ